ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่สี่ ข้าพเจ้านางกัลยา วงศ์เปียง เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ปัจจุบันอายุ สี่สิบสาม ปี การศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาเอกภาษาอังกฤษ ณ สถาบันราชภัฏกำแพงเพชร เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และสำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรบัณฑิตสาขาวิชาชีพครู ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร รับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ โรงเรียนอนุบาลคลองลาน ภาระงานสอน สอนวิชาภาษาอังกฤษในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม งานพิเศษ ได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการส่งเสริมความสามารถด้านภาษาอังกฤษ เจ้าหน้าที่สหกรณ์ร้านค้าโรงเรียน และครูเวรประจำวันศุกร์ การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์และออนเดมานด์ นำสื่อ PowerPoint มาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับสมรรถนะของผู้เรียน โดยการนำเสนอผ่าน Google Meet ได้อัปโหลดวิดีโอผ่านช่องทาง YouTube และส่งลิงก์ให้กลุ่มนักเรียนที่ไม่ได้เข้าเรียนออนไลน์ตามเวลาที่กำหนดได้
Number three. How many cats? One, two, three, four, five, six. Six cats.
Number one. Listen and repeat.
Who's that? Who's that?
It's my grandmother. It's my grandmother.
What's for breakfast, Mom?
We have sandwiches and fruit. Coffee is for Dad, and the juice is for you. It's good for your health.
มีการวัดผลและประเมินผล โดยทำแบบทดสอบและแบบฝึกหัดผ่าน Google Form และ Live Worksheet ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ทับสอง ได้ทำหน้าที่ติดตามกำกับดูแลและมอบข่าวสารทางการศึกษาและอื่นๆให้แก่นักเรียนผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศ เช่น แอปพลิเคชัน ไลน์ เฟซบุ๊ก หรือโทรผ่านทางโทรศัพท์มือถือ รวมทั้งการเยี่ยมบ้านนักเรียนตามความเหมาะสมในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้านที่หนึ่ง ด้านการปฏิบัติตน ด้านการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย สอง คุณธรรมจริยธรรม สาม จรรยาบรรณวิชาชีพ สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู และ หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ด้านที่สอง ด้านการปฏิบัติงาน ด้านการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน สาม การพัฒนาตนเอง สี่ การทำงานเป็นทีม ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน ขอบคุณค่ะ